ปลาตองนะครับ <laughs> นึกว่ามันติดไม้นะครับ ทีแรกดึงผมมานะครับ ดึงลงไปใส่ไม้ ปลาตอง เป็ดน้อยๆอยู่ครับ กินมินอยู่นะครับ โอ้ ได้ทั้งไม้ทั้งปลานะครับ ตัวเดียว ได้ตัวเดียวนะครับ ปลาหัวแข็งนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ ก็พอดีได้ปลาที่ ผมตึกเบ็ดพร้อมนะครับ สองตัวนะครับ ตัวนี้กลืนเบ็ดนะครับ ก็เลยได้ตัดเลยนะครับ เลยหยุดได้เศร้านะครับ เดี๋ยวพยายามลอบลองเบิ่งนะครับ บัดนี้เอาลอบมาใส่พร้อมนะครับ เข้านะครับ ปลาก็บ่เข้าครับเลาะ เดี๋ยวเอาหลังนี้ไปใส่ทั้งเทิงนะครับ น้ำในแม่น้ำขึ้นสูงอย่างแห้งนะครับ ถึงนี่แหละครับ ถึงจุดที่มานั่งนี่นะครับ แล้วก็ผมก็มา ย่อสะดุ้งนะครับ แล้วก็ วางลอบไว้ในป่านี่นะครับ ตอนนี้น้ำแห้งปะนะครับ น่าจะข้างโคกนะครับลอบนี่ครับ นี่ครับมัดไว้นะครับ ลอบไหลมาครับมัดไว้อยู่นี่ รู้สึกว่า ปลานะครับ เข้าตัวนึงนะครับ น้ำแห้งปะนะครับ เป็นปลา มดแดงไฟจนตอมนะครับ ปลาตาโปปลากระมังนะครับ หรือปลากระมังนะครับ เพิ่นก็ยังเข้านะครับเมื่อวานนะครับ หมดตอมเลยนะครับมดแดงไฟ เดี๋ยวทำการเคลื่อนย้ายนะครับ เดี๋ยวผม สิขึ้นไปใส่ทางเทิงนะครับบ้านนี้ใต้กอไผ่นะครับ มายามตะเช้านะครับ ตอนบ่ายจังมานะครับ เลยเป็นสภาพที่เห็นนี่นะครับ น้ำแห้งปะ ปลาเข้า เป็นกระเด้งตายนะครับ น้ำแห้ง ก่อน เอาปลาออกก่อนครับจังลงไปใส่ไม้นะครับ นี่ครับ ปลากระมังนะครับ แห้งตายเลยนะครับ จุ๋มเลย